ล่ำลาพี่หลิวกันเลยนะคะ
คำไม่คือ
อีกไม่กี่วันกูก็จะสามสิบแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไหม
ไม่เมื่อกี้แกบอกว่าอะไรนะ
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะโอ้ย
ใครมีความรู้สึกอะไรอยากบอกพี่หลิวก็บอกซะวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไม่มีโอกาส
ผมจะสารภาพว่าผมขโมยเกงในแกไป
บอกตัวเองเลย
ลายกระต่าย
มาแต่คนนั้นเขาขับรถไปไหนแล้วเขาไปจอดตรงนั้นทำไม
ให้ผมทำห้องเหรอ
เออสร้างห้องเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปเรียกช่างมาก่อนนะ
แล้วแต่มึงเลย
เอ้าก็ผิดตรงไหนอ่ะ
เออ
ก็พูดถูกอ่ะ เออผมบอกแล้วแกมันนูบเนี่ย
คุณเบสครับช่วยกด อี เอส ซี ออนไลน์แล้วเลือก Session Crew ให้ผมหน่อยฮะเอาไว้สำหรับเล่น จี ที เอ ครับผม
เอ๊ะสร้างห้องไงอ่ะ
ว่าถีบไม่โดน
เอ๊ะสร้างห้องไงอ่ะ
ต้องไปจ้าง
แน่
จะเล่นจะเล่นละ
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงต้องเข้าไปในออนไลน์ก่อนใช่ไหม
โอ้ยส่งมา
ไม่ต้องเข้าดิคุยฟังดิไอ้เหี้ยมึงอยู่ในออฟไลน์แล้วมึงก็สร้างถูกไหมเออมึงมึงไม่ต้องออก
ยังไงสร้างตรงไหน
ให้กูสร้างเองแม่งเลย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยพูดค่อยจา
ให้พี่ใจเย็นกับมันแล้วพี่พี่ห้ามใจแล้วการ์ตูน
ทำไมมึงไม่ทำวะนี่ไงมันสร้างอย่างนี้แหม่เพิ่งรู้
หน้าหมาเหยียบน้ำลื่นโดนทำหมัน
ไอไอหน้าซอสมะเขือเทศโรซ่าไอ้สัส
ไอไอการ์ตูนมึงอะ
โอ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยอย่าด่าเจ็บเลย
เออไอการ์ตูนมึงไงเพชรไอการ์ตูนพูดงี้มึงเอามายองเนสมาแทงกับกูดีกว่ามาพูดมาเดี๋ยวกูเอามีดยิง
พี่เบียร์พี่เบียร์ตรงขายมีเหรียญสิบตกห้าบาท
อะไรนะฮะ
ไม่แปะมันแปะมันผ่าครึ่งหรือเปล่า
ไอการ์ตูนเออตะหลิวตะหลิวไอการ์ตูน
ตะหลิวเขาหลอกด่าด่า
ไม่ไรกูไม่เถียง
ใช่เพราะตะหลิวไอการ์ตูนจริง
ๆกำลังกำลังหัวใจวายอยู่
ๆเฮ้ยไม่ได้แดกเบสบอกเลยเบสไม่ได้แดก
เมื่อกี้อะไรผ่านหัวไป
ตกใจเลยเหมือนผีหลอก
อะไรนะอะไรหลอกนะ
เหมือนผีหลอก
ยูมิเซเลย
เหมือนแบบผีตกใจไอ้ผี
พูดพูดชัดๆเพราะว่าไมค์ไม่ค่อยดีนี่มันจะออกเสียงอย่างนี้โดนตัวทีหลอก
ผีดอก
เบสเอามอไซค์มาดีเอารถอะไรมาเนี่ยเอารถเต่ามาทำไมเนี่ย
มอไซค์กูมีสี่ล้อ
อ่ะเก่งจริงเหยียบให้ได้แล้วกัน
ฮะ
ในคลิปนี้
เหยียบให้ได้นะห้ามยิง
ถ่ายรูป
อาจจะเป็นไข้เลือดอ่อนไหม
เออเคปนี้อยู่ระยองใช่ไหมอยู่ส่วนไหนฮะ
อยู่ในระยองนี่แหละพี่
ไม่กูรู้ว่าอยู่ในระยองแต่อยากรู้ไงว่าอยู่อย่างนี้
หามโง่โง่
โอ้พี่
โอ้ย โอ้เลือดแดงแผดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตั๊ก
เจ้ายังอ่อนหัด
ข้าคือพ่อเจ้า
เจาะสิว
เบียร์ข้าคือพ่อเจ้า
ข้าเกลียดท่าน
อะไรผ่านสายตาไป
มอไซค์
เดี๋ยวได้ข่าวว่ามันแก่กว่าพ่อมึงเนี่ย
โอ้ย
เอ๊ะมึงขี่รถเป็นปะเนี่ยผมเด้งเด้งเด้งสะพานสองเด้งติดเลย
แล้วมึงก็หลง
แม่ง เขาเรียกว่าสตุนจัม
แอะแอะแอะไอ้จันนนท์
อ้าว
เอาเบรกไม่บอก
มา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  เบสแบงไหลข้ามมอไซค์
ครับตกล้อ
โอ้ไม่ไม่ไม่ รถบัสนี่หว่าแสดงว่าบัสแล้วเนี่ย
รถเป็นแมลงเหรอ
เฮ้ยนั่นไงโดดได้
เด้งเด้งถล่มวะ
แล้วแต่เบียร์กาก ขี่ไม่ได้
เนี่ยผมนั่งรอไงจนไอ้ ปัสสาวะเหนียวเนี่ย เออไม่ใช่มารีดิ
ลองลองคันคนเดียวได้ดิไปกระโดดหรือเปล่า
ผมลองลอง test คนเดียวดิ
เอ๊ะทำ funny moment คนเดียว
ก็อุ้ยเฮียเพชรไม่หลบให้กูล่ะ
หลบหาอะไรกูก็โดนชนเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ
ไป
ชื่อยังอยู่ชื่อยังอยู่เลยพลอย
โอ้โอ้ไม่ล้ม
คือปราสาทปราสาทอะไร
ประสาทแตก
ความร้อน
โอ้ยโคตรเท่อะ
รอแม่งเลยเดี๋ยวพี่
รอแม่
รอแม่งไงหัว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 มงกุฎเนี่ยไอพีพีทูเนี่ย คนเขาเล่นสตันจัมมันอยู่แล้วขึ้นขวาหน้าจอ
โอ้เกลอยเกลอยเกลอย
เห็นนะภารกิจสบายสบาย
ว้ายต้นไม้โอ้ย
เนี่ยมาค่ายมงกุฎดิแล้วมือขึ้นไปยึดเดี๋ยวผม support ให้
นายพี่เดี๋ยวผมดูด้วย
เฮ้ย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 สัตว์กูพับจอเข้ามาแป๊บเดียวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เออ
เบสเข้าไปยึดเข้าไปยึดเข้าไปยึดเบสเข้าไปเบสเข้าไป ออกซิไม้ด้วยยิงออกซิไม้ ออกซิไม้มึงอะเร็วเร็วเข้าไปดิ
เออไม่โดนโน
พี่พ
เฮ้ยเบสข้างหลังข้างหลังข้างหลัง แปมยิงไอ้หนอน
หนอนใจเขียววะพี่
ใช่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อใช้ช่องเพื่อน
ปิดเขาไม่ดีรอมันดิเมื่อมึงโยนโยนควันไว้โยนควัน
ไล่หนูไอ้สัส
ลมควันด้วย
ลงควันลงควัน
ไอ้เหี้ยลมควัน ไอ้สัสเอ้ยนี่มันประสาทของกูอย่าไปด้วย
เบสเข้าไปเบสเข้าไปเบส
ไม่เป็นไร
ตื่นตื่น
ลงควันนั้นกูไม่เอาแล้ว
ผมว่าเราไม่ต้องลมควันก็ได้นะเราทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยที่จริงอ่ะ
ลมควันอร่อยอ่ะผมเคยกิน
เนี่ยโยนเข้าไปอย่างนี้แล้วก็กด เราทำอย่างนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย
เสียงมันเหมือน minigun
เฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยใช่เหรอ
เบสลงไปแล้วเบสเบสลงไปแล้วเบส
ตอบซ้ายกู
เฮ้ยแกเล่นได้แค่ปืนพกดิวะ
โอ้โหมึงเป็นสิบแล้วกูเล่นได้แต่ปืนพกไอ้เหี้ย
แต่อยากใกล้ได้เปรียบเว้ยตะเหลาเว้ยตะหลิว
ตาเหลา
โหดกัน
มันจบไปแล้ว
เอากระสุนแม่งให้หมดเลยขโมยกระสุน
ไปต่อรอบรอบหน้าเบียร์คุณตะเบียร์อยู่เหรอ
เอาคืน
ยัดทางออกเลย ตัวขอสักตัว
โอ้ย เอาน้ำสาด
เฮ้ยตะหลิวตะหลิวยิงมันตะหลิวตะหลิวช่วยกูด้วยตะหลิว ตะหลิวยิงมัน ยิงยิงไอ้เบสเร็ว
ไม่ช่วย
ๆยิงเบสเร็ว
ไม่ช่วย
กูไม่
ๆงั้นแกจะโดนด้วย ถ้าแกไม่ช่วยแกโดนบ้างนะเว้ย
เออแล้วไงกูโดนกิ้งลง
พี่เบียร์ครับผมมีคำถาม
อ่ะพี่ไม่อยากตอบได้ไหมอะ ตะหลิวยุง ตะหลิวดู channel ดิแท็ปโป้เนี่ย เปิดกล้องป่ะเปิดกล้องไหม
โอ้ย
ถามอะไรนะ เล่นเกมอยู่ไม่ได้ฟัง
ถ้าห้องพี่ไฟดับ พี่จะจุดอะไรก่อน ระหว่างเทียนเล่มเล็ก ตะเกียง เทียนเล่มใหญ่
ไปตาม
ชิบหายแล้ว เสียง
เฮ้ย
เทียนเล่มเล็กตะเกียง กูวิ่งเล่นของกูดิถามแปลก
อุ้ย อย่ายิงกูอย่ายิง กูไม่ได้จะทำอะไรมึงเลยตั้งตู้เย็นรอน้องกูเลย
ดีด้วยเป็นฝั่งเป็นฝา
ไอ้เชี่ยเบียร์
เต็มเลยเยอะ
ไม่ไม่มึงไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกูมึงอย่ายิงกูกูกลัว
ๆเอาผักไปอร่อยไหม ได้
เอ๊ะมันไป
ๆพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง
ล้วงหนอนโอ้ย
รู้ไม่ตายได้ไง เปิดประตูรถกระโดดลง อ่า หัวไปโขก
เฮ้ยคนอะไรวะเนี่ย เออเฮ้ย
โอ้ย ไม่ทันได้กดสลักระเบิดเลย
รถจี๊ปเว้ยไม่ไม่ลงอ่ะจริงๆเลย เฮ้ยแล้วมาต่อยอะไรผมอ่ะโอ้โอ้ยหน้าทิ่มเลยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ติดฮอนกลัวพวกมึงนี่แหละ
ทีบตะหลิวพุ่งลงไปเลยเหี้ย ใครก็ได้การ์ตูนเอามอไซค์ดันฮอดิ
พอไหนครับ
เมื่อขี่มาไม่เห็นฮอไอ้สัตว์ ไม่มีใครเห็นฮอกันเลยใช่ไหมตั้งแต่ขี่มาเนี่ย
เห็นอ้าวหายไปแล้ว
เดี๋ยว
ก็แบนอยู่
ทำไมไปผม
มันมันไม่ถึงจริงๆนะตะหลิว
ผมดันไปไหน
เอ้าคุยมึงขี่หักหลบหนี
หนึ่งสองโดด รถเหยียบ
เฮ้ย
โอ้เลือดกูเหลือนิดนึงจะต่อยทีเดียวกูตาย
ไฟลุกนี่ไฟไม่ได้นั่งใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นกับน้องมันเลยเหรอ
โอ้ย
กูไม่รู้จะเล่นอะไรต่อ